สวัสดีครับทุกท่านครับผู้ที่ต้องการออกแบบนะครับที่ง่ายที่สุดนะครับตอนนี้นะครับเป็นการสอนอยู่ที่บ้านก็ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกท่านคงหาเครื่องมือที่อยากจะช่วยในการออกแบบในการสร้างใบงานนะครับผมแนะนำแอปตัวนี้นะครับชื่อว่า Canva Education ครับที่สำคัญคือฟรีด้วยนะครับท่านนะครับเป็นบุคลากรในการศึกษาอยู่นะครับเช่นเป็นคุณครูนะครับโดยมีหลักฐานก็คือบัตรข้าราชการนะครับส่วนบัตรอื่นผมไม่มั่นใจว่าได้หรือเปล่านะครับอาจจะได้ก็ได้นะครับแต่วิธีนี้ผมใช้แค่บัตรข้าราชการใบเดียวกับ Gmail เท่านั้นเองครับอันดับแรกครับท่านพิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท canva education นี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับกดเข้ามาครับสร้างและทำงานร่วมกับ Canva นะครับพอเข้ามาหน้านี้ครับเราจะสมัครแล้วนะครับสมัครใช้งานที่นี่เลยนะครับก็สมัครตรงนี้เห็นไหมครับปลดล็อกแพ็กเกจการศึกษาของเราได้ฟรีสำหรับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สิบสองมันก็หมายความว่าตั้งแต่อนุบาลถึงม หกนั่นแหละครับเรากดตรงนี้ครับรับการยืนยันตอนนี้ครับกดเข้ามานะครับแล้วก็ท่านก็พิมพ์ชื่อนะครับอขอย้ำนะครับชื่อเป็นชื่อนามสกุลจริงโรงเรียนจริงนะครับเพราะว่า Canva ต้องตรวจสอบอคุณสมบัติของท่านนะครับถ้าตรงเขาก็จะอนุมัติของผมอนุมัติภายในหนึ่งวันเลยนะครับสมมติชื่อวีรพงศ์นะครับนามสกุลชุมพลหรือท่านจะเขียนภาษาอังกฤษแนบท้ายไปด้วยก็ได้นะครับชื่อโรงเรียนนะครับใส่ชื่อโรงเรียนไปเลยครับโรงเรียนศรีเอี่ยมอนุสรณ์ส่วนเว็บไซต์ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับหรือใครจะใส่ก็ได้นะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อครับสำคัญมันอยู่ขั้นตอนนี้ครับเขาบอกว่าให้อัปโหลดเอกสารที่โรงเรียนออกให้ซึ่งแสดงชื่อนามสกุลโรงเรียนสถานะครูภายในปีการศึกษาปัจจุบันนะครับท่านก็ใส่เข้าไปนะครับบัตรข้าราชการครับท่านก็หาที่ท่านเตรียมไว้นะครับอยู่ตรงไหนก็หาตรงนั้นนะครับเอามาใส่ถ่ายรูปเลยนะครับถ่ายรูปบัตรข้าราชการใส่เข้าไปนะครับอ่าแล้วก็ส่งครับเท่านี้เองครับพอสุดแล้วนะครับเขาจะถามว่าคุณสอนเกรดอะไรคุณจะเลือกแต่ป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกถึงมอะไรก็เลือกได้นะครับเลือกไปเลยคุณใช้ Canva กับวิชาอะไรนะครับเราก็เลือกเลยครับวิชาที่คุณสอนครับศิลปะคณิตศาสตร์ไม่จำเป็นต้องใส่วิชาเดียวนะครับใส่หลายวิชาก็ได้นะครับคุณต้องการใช้ Canva เพื่ออะไรเพื่อเพื่อผลิตสื่อการสอนใบงานและออกแบบกิจกรรมต่างๆสุดท้ายครับท่านก็กดส่งตรงนี้ครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมจะไม่กดนะครับเพราะผมสมัครแล้วกดส่งไปปั๊บนะครับท่านก็รอครับผมรอประมาณหนึ่งวันนะครับทาง Canva ก็จะมี Gmail ยืนยันนะครับอย่างนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Canva เพื่อการศึกษาเป็นอันแสดงว่าท่านสามารถที่จะใช้ Canva เพื่อการศึกษาได้เรียบร้อยแล้วนะเข้ามาดูได้เลยครับนี่นะครับเป็น Canva เพื่อการศึกษานะครับก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆมากมายเลยนะครับและเราก็สามารถที่จะออกแบบได้หลายอย่างนะครับผู้ที่ใช้ Canva อยู่แล้วน่าจะไม่มีปัญหานะครับฟีเจอร์ใช้ได้หมดทุกตัวเลยนะครับเห็นไหมครับฟรีหมดเลยนะครับเอาละครับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่ามีประโยชน์กับท่านนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ